คันนี้ครับอีกคันหนึ่งฮะอีก Wuling อีกรุ่นหนึ่งที่จะมาในเมืองไทยครับ จะเป็น เอ็ม พี วี นะฮะที่นั่งได้กี่คนเนี่ยเรามาดูนะครับ ไม่ไปก็อาไปนะลูกนะ ครับ อ่านะฮะ ความรู้สึก feeling ในการนั่งเออสบายนะครับ นั่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนแบบสบายๆเลยนะ
หลังสบายไหมสบาย
ข้างหลังแบบนั่งสบายๆเลยอีกหนึ่งท่านนะฮะอีกหนึ่งท่านนะไปก่อนนะโอเคครับนี่ประตูเป็นประตูอัตโนมัตินะฮะแต่นิดนึงนะครับ
不可以不可以
คล้ายๆ Toyota Alphard นะฮะเป็น เอ็ม พี วี รุ่นแรกของ Wuling นะครับที่จะนำเข้าเมืองไทยนะครับอันนี้ผมได้มา test นะครับ
ขั้นเต้า
เป็นไงครับ ด้านหลังนั่งสบายไหมครับซอครับ อ๋อสบายนะฮะดูดิเบาะกว้างนุ่มด้วยนะแอร์เย็นทั่วเลยนะเส้นทางที่เรา test กันนะครับ
ขับสบายครับพวงมาลัยดีมาก
นี่เหมาะมากๆเลยที่จะเอาไปส่งลูกเรียนสะดวกนะนั่งได้หลายคน โดยที่ไม่ต้องใช้คาร์ซีทเลยนะอ่ะคันนี้เฮียทายหน่อยครับนำเข้าไทยเนี่ยประมาณเท่าไหร่เจ็ดปลายไหวไหมครับ สู้ผู้ทีมงานอื่นๆได้ไหมครับ
ไปได้เลย
ไหวไหมครับเจ็ดปลายได้ไหมครับ
ไปได้เลย
อ่าเจ็ดปลายสนุกนะครับงานนี้อาจจะมีตลาดแตกรอบของ Wuling นะฮะอ่าลองมาขึ้นเนินกันหน่อย เฮ้ยนุ่มดีนะ ใช้ได้นะเออไม่โดดนะ อ่าช่วงล่างแสดงว่าช่วงล่างเกาะพอสมควรนะครับ อ่าเป็นข่าวดีอีกอย่างนึงครับ ช่วงล่างผ่านครับอ่าพื้นที่นิดเดียวนะครับ
ระนาดครับ
เร่งแป๊บเดียวนี่ก็ประมาณ สองสาม วินี่ก็ขึ้นไป ห้าสิบ แล้วนะ อ่าดูทางตรงครับ เจ็ดสิบ นะแป๊บเดียวขึ้น เจ็ดสิบ ประมาณ สี่ วินะเบรกดีนะครับ ช่วงล่างได้ อัตราการเร่งใช้ได้ พวงมาลัยโอเคนะครับกับราคาประมาณนี้น่าสนใจครับน่าสนใจ โอเค จอดนะครับ ไปถึงแล้วนะฮะ ครับเป็น ประตูอัตโนมัตินะครับเห็นนะครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ Wuling ตัว เอ็ม พี วี ตัวนี้น่าสนใจมากกับราคา ถ้าเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับ จะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆกับการใช้ในเมือง ใช้ส่งลูกส่งหลานนะครับ ครอบครัวใหญ่ ๆ นั่งได้ เจ็ด คนแบบไม่ต้องเบียดนะฮะไปที่ไหนก็หรูนะครับ กับราคาเท่านี้เองนะครับ เจ็ดแสนสำหรับผมนะ ถ้าราคานี้ คุ้มมากๆนะครับ หรูหราเอาการนะครับ อดใจรออีกนิดนึงครับ Wuling ไทยแลนด์จะนำเข้ามาครับ